สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac นะคะ กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์เราอยู่ในส่วนเรื่องของการดูโหราศาสตร์จีน Copper Chinese นะคะ สมพงษ์ชงฮะนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงของน้อง ชาเลตนะคะ ที่มีผลงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความโดดเด่นตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงน้องกันนะคะ น้องเกิดเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปี 2548 นะคะ เป็นคนธาตุไฟนักษัตริย์วอกนะคะ เดือนเกิดนะคะธาตุดินนะคะ นักษัตริย์เถาะนะคะ ปีเกิด ธาตุไม้นักษัตริย์ละกา ปีนี้เข้าชงนะคะ ในปี 2566 แต่การชงเป็นตำแหน่งปีก็เหมือนกับ อาจจะมีการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ไม่นิ่ง เพราะลักษณะการชงโลกคือการ ไม่นิ่งนะคะ จากความนิ่งกลายเป็นความไม่นิ่งนะคะ แล้วก็เดินดวงชะตาช่วงนี้นะคะ เดินดวงตั้งแต่ช่วงอายุที่ก่อนนะ น้องเดินดวงชะตาชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามองให้ชัดๆนิดนึงนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยการทำคลิปของทางช่องจะเน้นทำสดนะคะทำสดก็คือทำและลงเลยนะคะ หลังจากทำภาพเสร็จนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนที่ช่องอื่นมีการตัดต่อนะคะ เลยอาจจะบางทีพูดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบทางหลักวิชาการหรือรักในตัวนักแสดงที่ถูกใจนะคะ ก็รับฟังไปแบบคร่าวๆนะคะ เป็นลักษณะรูปแบบที่อีกรูปแบบหนึ่งในการที่เราจะวิเคราะห์คนนะคะ ว่าทำไมชีวิตของเขาได้รับโอกาสที่ดีนะคะ น้องเดินดวงในช่วงอายุ 7 ปี 3 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเดินดวงธาตุแรกตั้งแต่ 7 ปี 3 เดือนก็จะไปหมดที่ 17 ปี 3 เดือน ปัจจุบันน้องเกิดมาพ.ศ. 2548 ก็จะอายุ 18 ปีนะคะ 18 ปี ปีนี้ปี 66 20 ลดไปอีก 2 ปีนะคะ 18 ปี กำลังย้ายดวงเป็นธาตุนี้นะคะ ที่ผ่านมาเดินธาตุเป็นธาตุทองมาลงนะคะ ก็จะเข้าหลักพระเป็นพื้นที่ธาตุทองหมดนะคะ แล้วก็ธาตุทองแข็งแรงก็คือตั้งแต่เด็กมาแล้ว จะเป็นคนที่ มีความสามารถในการหาเงินนะคะ ความสามารถในการหาเงินก็คือ ทำอะไรเนี่ยสามารถทำรายได้ให้กับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ เป็นเด็กที่มีความสามารถไม่ว่าเรื่องอะไรพร้อมที่จะเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ พอหลังอายุ 17 นะคะ น้องเดินดวงธาตุนี้แล้วนะคะ ปัจจุบันน้องเดินดวงธาตุทองนักษัตริย์มะเสงนะคะ เป็นพื้นที่ธาตุน้ำและแปรธาตุนะคะ ช่วงนี้น้องจะโดดเด่นมากนะคะ ในช่วง 10 ปีตั้งแต่ 17 ปี 8 เดือน จนไปถึง 27 ปี 8 เดือน 10 ปีตามระยะเวลาของวัยจรนะคะ บอกได้เลยว่าน้องจะเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์เป็น ถ้าเล่นละครนะคะ ก็จะเป็นนางเอกเบอร์ต้นนะคะจะได้รับความนิยมจะมีผลงานออกมาเรื่อยนะคะตัวน้องชาเลตนะคะถ้าทำผลงานแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าการคาดความหวังในเรื่องของการเรียนก็จะประสบความสำเร็จได้รับคะแนนดีนะคะได้รับโอกาสในเรื่องของการศึกษาถือว่าเป็นช่วงหลักพระที่เป็นพื้นที่ดีนะคะเป็นพื้นที่ธาตุน้ำและส่งความสัมพันธภาพตรงจุดนี้นะคะ จากตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็เข้าหลักตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ธาตุทอง เมื่อธาตุน้ำอยู่ในพื้นที่ธาตุทองการแปรธาตุกับอาชีพการงานและเป็นธาตุทองก็หมายถึงจะทำอะไรก็จะสามารถทำรายได้การเรียนก็ดีนะคะมาจากความสามารถความบากบั่นของตัวเองนะคะจากตำแหน่งปีเกิดมาไม่ได้ส่งธาตุน้ำแล้วก็ไม่ได้ส่งธาตุทองแต่ตำแหน่งปีเกิดเป็นอิ่มก็หมายถึงว่าความสามารถเกิดขึ้นจาก แรงผลักดันของตนเองนะคะ จะประสบความสำเร็จได้จากการเรียนรู้และการปรับตัวและทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะถือได้ว่าช่วงเดินดวงชะตาหลังจากนี้ไปในช่วง10ปีนะคะในช่วงตั้งแต่อายุ17จนถึง27บอกได้คำเดียวว่าน้องจะโดดเด่นด้วยตัวของตัวเองในเรื่องของการแสดงการทำงานแล้วแต่การเรียนก็มาจากความบากบั่นของตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและตนทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จในช่วงจังหวะชีวิตด้วยนะคะ รอลุ้นดูว่าดวงน้องเขาจะเป็นตามที่ทางช่องนำเสนอไหมมาดูลักษณะของโงเ่เฮงหน้าผากน้องดีนะคะถ้าถามว่าอยู่ในช่วงอายุ17นะคะ17จะอยู่ช่วงหน้าผากหมดตรงนี้ดีหมดนะคะตัวน้องเขาหน้าผากตรงนี้สวย นะคะ คิ้วดีนะคะ ถึง27บนคิ้วตรงนี้หมดเพราะฉะนั้นโอกาสในชีวิตดีจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีผลงานเยอะตรงนี้ดีหมดนะคะ และอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ติดบ้านเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าช่วงหน้าผากตรงนี้ลงมาหน่อยนึงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะ และมาดูต่ออีกนิดนึงบางคนอาจจะสงสัยแล้วถ้าดีถึงแค่อายุเท่านั้นหรอพอมาเดินธาตุนี้เป็นธาตุน้ำนะสัตว์ชวดนะคะก็ถือว่าดีนะคะก็ถ้าถือได้ว่าถ้าเป็นนางเอกก็จะเป็นนางเอกสายยาวจนถึง37จนถึงเกือบ37ถึง40ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าถ้าเป็นดาราเด็กก็จะเติบโตและระยะยาวน้องคนนี้จะไปไกลนะคะลักษณะดวงแบบนี้ไปไกล แต่รูปแบบการแสดงก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นคนที่ ได้รับความนิยมนะคะถ้ามีผลงานหรือมีบทดีๆจะส่งให้น้องเขาประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงนะคะตัวน้องเขาดูลักษณะดวงแล้วก็จังหวะชีวิตของดวงด้วยนะคะช่วงจมูกก็ดีนะคะเนี่ยลักษณะ หน้าผากนี้จุดนี้ดีหมด ตามจังหวะชีวิตเกณฑ์ เพราะว่าปีเนี่ยไม่ได้ส่งแต่ส่งตัวเองกับช่วงชีวิตแปลว่าตัวเองมีความสามารถพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่และทำสิ่งใหม่ที่ตนเอง เข้าใจในสิ่งนั้นและทำและประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เป็นประสบการณ์จากการเรียนรู้ของตัวเอง ดวงแบบนี้เป็นแบบดวง แบบนี้จะเป็นแบบนี้คราวนี้เรามาดูช่วง ชีวิตกันนะคะในส่วนของแต่ละปี เพิ่งจะเดินนี้ไปก็ต้องอีก10 ปีนะคะตั้งแต่นี้ไปก็ต้องไปถึงที่ 76 นะคะ ตำแหน่งชีวิตดีนะคะตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปี 67 จะเริ่มโดดเด่นนะคะ 67 68 อาจจะ stop นิดหนึ่งแต่ไม่ได้ stop มากแต่ก็ยังได้มีผลงานแล้วก็มา 69 เดินดีนะคะแล้วก็มา 71 72 นะคะพื้นที่ธาตุทองส่งนะคะ จะได้เป็นนางเอกเต็มตัวช่วงปี 71 72 คือนางเอกเต็มตัวก็คือมีชื่อเสียงกับผลงานนะคะ 71 72 น้องก็จะอยู่ที่ประมาณอายุ ปีนี้66 5 ปี นางเอกขึ้นหม้อเลยช่วงนั้นนะคะต้องรอไปช่วงจังหวะไปถือว่าช่วงดวงเดินดีอ่ะดวงดีร่วม20 ปีนะคะถือว่าถ้าจะเป็นนางเอกเนี่ยจะอยู่ใน ตำแหน่งต้นๆเนี่ย20 ปี น่าจะพอๆกับน้องยาย่าอุรัสยานะคะเหมือนกับเป็นเด็ก คือมันเป็นจังหวะของดารามันจะเป็นช่วงของรุ่นนั้นรุ่นนี้นะคะถือว่าน้องจะเป็นเจเนเรชันรุ่นต่อไปที่จะ โดดเด่นนะคะตามดวงชะตาเดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าจริงไม่จริงนะคะเพราะว่าคลิปนี้ทางช่องคงไม่ได้ลบแล้วก็ทิ้งไว้อีกพักหนึ่งเลยนะคะสำหรับ ดวงแบบนี้น่าจะอยู่ได้นานนะคะแล้วรอดูผลงานของน้องเขานะคะดวงแบบนี้ดีนะคะลักษณะโหงวเฮ้งนี่มาจากชาติกำเนิดโดยที่แบบไม่ได้ทำศัลยกรรม มันก็จะส่งตามดวงนะคะแต่บางคนไปทำในช่วงจังหวะ ในเกณฑ์อายุต้องพึงระวังตรงจุดหนึ่งในการทำศัลยกรรมถ้าในปีนี้คุณตกเกณฑ์อายุตรงนี้แล้วคุณไปทำอะไรที่มีรอยแผล มันเหมือนกับจะสกัดดวงของคุณอาจจะทำให้คุณได้รับอะไรล่าช้าแล้วก็เสียโอกาสไปเพราะฉะนั้นในช่วงที่เดินดวงตรงจุดไหนอย่าเพิ่งไปทำนะคะเพราะว่าถ้าทำขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลอย่างสมมติหน้าผากเนี่ยบางคนบอกต้องทำตั้งแต่วัยเด็กเลยว่าแต่เด็กดีคุณไปทำตอนอายุมากได้นะคะประมาณ20กว่าได้หลังจากเลยจุดหน้าผากได้เพราะว่ามันจะมาส่งตรงช่วงจมูกเพราะคุณไปทำหน้าผากก็จะไปส่งช่วงจมูกถ้าจมูกไม่ได้มีริ้วรอยหรือมีประเด็นปัญหาคุณก็ยังได้รับ ผลดีเพราะว่าหน้าผากมันจะต้องมารับกับช่วงจมูกและช่วงจมูกก็ต้องมารับช่วงคางนะคะเพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมคงไม่ได้ทำจุดเดียวมันก็จะทำไปเยอะๆเรื่อยๆนอกจากคุณแค่เติมเต็มหรือว่าโบท็อกซ์เพื่อให้หน้าเป๊ะอันนั้นอีกกรณีหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้จะระยะเวลาสั้นแต่การทำศัลยกรรมการ การเติมแต่ง การผ่าตัดจุดนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะต้องรอแผลแห้งอะไรต่างๆมันจะเป็นประเด็นนะคะสำหรับคนที่เกิดมา perfect เนี่ยและดวง perfect มันก็จะเดินออกไปได้ด้วยตัวของมันเองเพียงแต่บางช่วงอาจจะมีเรื่องของริ้วรอยอะไรต่างๆนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องของความสวยความงามกับการทำศัลยกรรมและก็เรื่องของดวงชะตาเพราะฉะนั้นถ้าดวงเดินอยู่แล้วนะคะคุณทำเน้นเป็นเรื่องของทำแต่งดีกว่ามากกว่าจะไป ผ่าตัดนะคะเพราะแต่งใช้ระยะเวลาสั้นแต่เพียงแต่ว่าถ้าแต่งมาถ้าคุณไปทำในช่วงจังหวะไม่ดีคุณก็ต้องระมัดระวังว่าอาจจะมีผลมีแผลมีประเด็นต่างๆรวมถึงปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเรื่องต่างๆเกิดขึ้นได้กับชะตาชีวิตตามเกณฑ์ในช่วง ที่จะทำอะไรต้องอยู่ที่ภาวะความเหมาะสมถ้าเราอยู่ในช่วงที่ไม่เหมาะสมหรือมีประเด็นปัญหา หมอเก่งแค่ไหนบางทีอาจจะไม่ถูกใจคนไข้หรือคนไข้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจนะคะหรือทำคนนี้ออกมาทำไมเป็นแบบนี้ทำไมทำคนนี้เป็นแบบนี้เพราะการทำศัลยกรรมมันแนวทาง ความน่าจะเป็นและก็บวกกับชะตาคุณถูกชะตากับ คนที่ทำศัลยกรรมไหมนะคะคุณหมอแต่ละท่านก็ต้องมีดวงชะตาที่ถูกโฉลกคนไข้ถึงจะมีลูกค้าประจำการที่เรามีลูกค้าประจำไม่ได้ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรเราจะต้องมีชะตาที่สมพงษ์กันความพอใจซึ่งกันและกันถึงจะทำออกมาแล้วมันถูกใจถูกโฉลกกันนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญบวกกับดวงของคุณหมอท่านนั้นดวงเดินด้วยทำให้ เราทำกับเขา ก็ได้รับอิทธิพลที่ดีถ้าดวงคุณหมอช่วงนั้นมีประเด็นปัญหาเราก็ยังจะต้องมีประเด็นปัญหานะคะมันเป็นเรื่องของระบบในเรื่องของวาระกรรมนะคะบางคนมีความเชื่อเรื่องนี้บางคนไม่มีความเชื่อเรื่องนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าดวงชะตาเกิดนะคะดวงดีจังหวะชีวิตดีชีวิตรุ่งโรจน์นะคะดวงไม่ดีจังหวะชีวิตไม่ดีสิ่งที่ทำได้คือปรับสภาพให้สถานการณ์ไม่ย่ำแย่ไปมากกว่าเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรเพราะว่า จริงๆจะวิเคราะห์ดวงน้องมากกว่านี้แต่มันไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะคะก็คือดวงน้องเขายังเดินไปเรื่อยๆปัญหาอุปสรรคมันน้อยหรือว่ามีก็อาจจะมีข่าวเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ได้แบบรุนแรงจนถึงกับโดนบูลลี่โดนทัวร์ลงหรืออะไรที่รุนแรงนะคะไม่ได้แบบมีประเด็นปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะสามารถทำให้ พอดวงไม่มีปัญหาอาจจะมีข่าวเล็กๆน้อยๆมากระแสแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่ทำให้เดือดร้อนก็ยังสามารถทำให้ ยังยืนอยู่วงการนี้ยังมีรายได้ยังทำอาชีพการงานโดยที่ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็ติดตามผลงานทางด้าน TikTok เรื่องของส่วนของ Khon Ru Duang ได้นะคะใน ในส่วนของรายละเอียดหรืออยากจะดูดวงเกี่ยวกับอะไรก็ เขียนคอมเมนต์ อะไรได้นะคะแล้วก็ หากอะไรก็แล้วแต่ที่มีประเด็นปัญหาคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะคะอาจารย์ขอลบนะคะเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของคดีความต่างๆแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะเรื่องของรายละเอียดนะคะสำหรับอยากชอบดูดวงดาราท่านไหนหรือยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ส่วนถ้ามีประเด็นข่าวอะไรต่างๆอาจารย์คิดว่าจะทำเป็นลักษณะของ TikTok เพราะมันจะทำออกมาเร็วมากกว่านะคะการทำคลิปใน YouTube บางทีมันอาจจะช้ามากกว่า TikTok เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรประเด็นอะไรสำคัญก็อาจจะทำลง TikTok เพราะมันเคสสั้นแล้วก็จะมาเป็น YouTube Short นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Copper ให้กับ Unlock Zodiac นะคะในส่วนของ Copper Chinese ด้วยนะคะในส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับโหราศาสตร์จีนบางคนอาจจะไม่เข้าใจเลยสงสัยอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ